ที่หอสมุดปิยมหาราชรลึกตึกถาวรวัตถุให้บริการหนังสือที่เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หนังสือที่เกี่ยวข้องกับจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ หนังสือที่เกี่ยวข้องกับมหามกุฏราชสันตติวงศ์ โดยในห้องบริการหนังสือใหม่เป็นการเก็บรวบรวมหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นใหม่ซึ่งล้วนมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ห้าในทุกด้าน ทั้งที่เป็นพระราชนิพนธ์และหนังสือที่เขียนขึ้นโดยบุคคลอื่น วิทยานิพนธ์ รวมทั้งภาพถ่ายและแผนที่ โดยมีหนังสือให้ค้นคว้าหาข้อมูลมากกว่า สี่พัน เล่ม และเปิดให้บริการแก่บุคคลทั่วไป ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย